มึงมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยกระเป๋าโคตรตึงเลยสัตว์
เชี่ยใส่เสื้อก็ผิด
โอ้โห
แล้วก็ใส่ชุดตรงกัน
สัสดูผมนี่ตึงไปถึงไหนวะ
แม่งโหเหี้ยรถก็สีส้มจัดเลยสัตว์
โหกูด้วยสกอย
โอ้โห ตลกว่ะ
ให้พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่
ทำไมต้องหันมาพูดงี้ใส่กูด้วยอ่ะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเราก็สนิทกันปะแล้วทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างนี้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวันหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทขอให้รู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็ ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนเราคือเพื่อนกัน เราคือเพื่อนกัน
เฮ้ยมึงดูใช่ไทยดิ
อุ้ย
ใช่ถุง
น่ากินมากอ่ะ
ชาไทยเขาเรียกชาเขียวอ๋อนี่ชาไทยขอโทษ
อะไรมาชงชาคงชาเขียวโอ้
น่ากินปะล่ะ
ย เขามีแต่เข้าฟิตเนสโอ้ยมาชงชาเขียว
เข้าทำไมวะ
เออเข้าทำไม
ลดความอ้วนบ้างอะพวกเราอ่ะ
เออมันว่ามึงอ้วนเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
ทำไมโดนกลัว
พวกมึงรู้เรื่องไอ้หยกปะวะ เรื่องที่มันเอาความลับของเราไปบอก กูว่า มันไม่น่าจะเป็นอย่างที่พวกมึงคิดนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
จากที่กูไปเห็นมามันมีหลักฐานตัวหนึ่ง ที่กูอยากให้พวกมึงดู มึงคิดว่าไงวะ
กูอะไม่อยากฟังเรื่องนี้ซ้ำๆซากๆแล้วเว้ยมึงเข้าใจปะไปเถอะ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยมึงฟังก่อน ถ้ามึงไม่เปิดใจมึงจะรู้เรื่องอะไรอย่างงี้วะ มึงฟังก่อนเชื่อกู ลองนั่งสักแป๊บหนึ่ง
ไปนั่งโอ้ย แบบสัก5 นาทีกูขอ5 นาทีจบ
เออเราจะไปไหนเข้าไป คืนนี้ไหมนี่กูเปิดให้ดู เนี่ย มึงคลิปนี้ไหม ที่กูกำลังเปิดให้มึงดู
ไม่ใช่หยกเหรอ ข้างหลังโคตรเหมือนหยกเลย
นี่ เอาว่าพวกมึงลองไปดูแล้วกัน มีนิ้วก็ลองขยายดู
เชี่ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย นี่
อีส้ม
มันไม่ใช่พวกเราอยู่แล้วนี่หว่า
เชี่ย อีนี่แม่งหลายรอบละ
แล้วโอ้แล้วหยก
อืม ทีเนี้ยพวกมึงก็เปลี่ยนความคิดแล้วนะ บางครั้งกูก็เห็นในหยกแล้วกูก็เข้าใจอ่ะ
อืม เออ เดี๋ยวกูไปเคลียร์กับมันตอนพักแล้วกัน มึงขึ้นไปเรียนก่อนเลย
ช่าง
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
โอ้ ว่ะเออนั่งด้วยดิ เออพวกกูขอโทษที่แบบบูลลี่มึงไปเพราะว่าแบบ
เพราะที่
กูเห็นว่าอันนั้นอะเหมือนมึงเลยแต่จริงๆแล้วมันคือส้มเว้ย
วางข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดเปลี่ยนไป
กูขอโทษนะที่แบบบูลลี่มึงมาโดยตลอด
ไม่เป็นไรหรอก
กับเพื่อนซี รวม
อื
กูไม่ได้อะไรอ่ะเรามาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ม
เราคือเพื่อนกัน เราคือเพื่อนกัน
เนี่ย มึงคิดนี้ไหม